คนบันเทิงแฟนๆส่งกำลังใจดีเจเพชรจ้าโพสต์ห่วงอาม่า อีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่น่ารักและมีแฟนคลับติดตามจำนวนมากอย่างดีเจเพชรจ้า วิเชียรกุศลมโนมัยกับคุณแม่ หรือที่ทุกคนเรียกว่าอาม่านั่นเองค่ะ วันนี้ดีเจเพชรจ้าโพสต์ภาพคู่คุณแม่ผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพที่อาม่านอนบนเตียงคนไข้ชู2นิ้ว โดยเพชรจ้าเผยว่าหายไวๆนะแม่ ผิวแพ้ คันครับ อาม่าคัน ต่อมาบอกว่ากลับบ้านหาลูกได้ละ กลุ้มใจเป็นห่วง อาม่ามา2วัน วันนี้ถึงมือหมอ สบายใจหายไวๆนะมามิ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่จำนวนมาก ทางทีมงานทีนี้ .com ขอให้อาม่าหายไวๆนะคะ